สบายดีพี่น้องบ้านเฮาที่เคารพรักกระแพงพี่น้องครับ นี่ก็แลนวาวคือเก่าปกตินะครับ อันนี้เป็นวาว นะครับสองห้องผ้าร่มลายไทยลายธงชาติไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นวาวจุฬานะครับกระดาษปูน นะครับ ตะบอยใยหางอยู่นะครับ วันนี้เอามาทดลอง3ตัวเลยนะครับอีกตัวหนึ่งอยู่ทั้งพุ่นนะครับ เอามาบ่ได้เพราะว่าทีมงานน้อยนะครับ แล้วตัดไปเลยนะครับ ครับ ยายหางก่อนนะครับ ติดต่อคนนี้นะครับถ้าที่สั่ง นะครับ สั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0617047858 นะครับ ถ้าสายบ่ว่างโทรมา 0624531506 นะครับ สายบ่ว่างแสดงว่าหาเมียหน่อยครับ ข้อหนึ่งด้วยครับนี่ ถมดินแล้วก็มีที่แล่นที่แลนนะครับ สารบ้านเฮา นะครับ เอา
เอายัง
ตัวแรกกะ เอา สองห้องผ้าร่มลายธงชาติไทย ก่อนนะครับ
เอา
เอา นะครับเสียวแล้วเด้อครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วหางคุณแล้วไปแล้วครับ สุดยอดเลยครับ ครับ ดวงต่อไปนะครับ ดวงนี้นะครับดวงต่อไป ครับตัวที่สองครับ จุฬานะครับกระดาษปูนนะครับ ของนะครับมุนสนุ ครับเชือก นะครับเป็นเชือกโลนะครับเสียวแล้วเด้อครับ
เอา
โดนมาแล้วครับ บอกมันไปทำไม ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ เสียงธนูครับ ได้ยินบ่ พุ้นครับ พุ้น เห็นบ่ครับ เอา ตัวที่สามเลยนะครับ ครับ ตัวที่สามเด้อนี่ สิแล่นแล้วเด้อนี่ ตัวที่สามนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ตัวที่สามนะครับ สองห้องกระดาษปูนเสือครับ ไปครับ ตัวที่สามเสร็จแล้วนะครับ พุ้นครับ โพดแลนนะครับ บักใน ต้อยติ่งนะครับ
ต้อยติ่ง
สำหรับให้พี่น้องที่มักคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ งานเจ้าพ่อศรีนครเต่าเท้าเธอวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 นะครับ เจอกันวันงานครับ ขอบคุณครับ